วันนี้ไม่อยู่นะจะออกไปข้างนอกทั้งวันเลยคงจะกลับเย็นๆอ่ะ
So เรื่องโปรเจกต์ที่ไอไม่ชวนอยู่อะ When will we talk over again?
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ เมื่อเช้าค่ะแม่หนูอบขนมแล้วก็มาฝากพี่เอมทำเผื่อพี่ด้วยนะคะอันหนึ่ง
โอ้ขอบคุณค่ะ มีของพี่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเมื่อวานนะคะน้องหนูหยิบผลไม้ไปอะค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอโทษด้วย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ สบายสบายอ่ะแบ่งกันกินได้
ค่ะยังไงหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กินอะไรอ่ะ ไปเอาขนมจากไหนมากินอ่ะ เยอะแยะเชียว
อืมมีน้องเอาขนมมาฝากอยู่อ่ะ แล้วมีของไอด้วยนะ แล้วน้องข่าวอ่ะฝากมาขอบคุณยูด้วย
งานอะไรหรอที่อยู่อยากคุยอ่ะโปรเจกต์อะไรหรอที่อยู่อยากจะทำอ่ะ
ปรมคุยแล้วเหรอ
ก็มาเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่หรอ
อืมช่างมันเถอะพอไอไปนั่งคิดดูแล้วอะยังไม่ทำตอนนี้ดีกว่า ในๆอะก็จะหยุดทำงานแล้ว ขอเวลาพักผ่อนให้เต็มที่ละกัน อืมทำอะไรหน่อยดิ
อืม
ชอบทำอะไรแบบนี้เหรอ
หมายถึง
สิ่งที่อยู่กำลังทำอยู่นี่ มันดูไม่ได้เงินอะไรเท่าไหร่เลยอะ อยู่เป็นคนที่จริงจัง ทำไมมาทำอะไรแบบนี้ การที่มีเงินอะไม่ใช่ความสุขของยูเหรอ
ได้ดิไม่ได้จะทำไปทำไม การมีเงินน่ะมีความสุขที่สุดแล้ว การไม่มีเงินน่ะ เป็นทุกข์มากๆเลยนะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คนเราก็แค่อยากมีเงินให้มัน balance กับการใช้ชีวิตเท่านั้นแหละ ในสถานการณ์ที่แย่แบบนี้ เราก็แค่ต้องเอาตัวรอดและปรับตัวให้อยู่ได้กับมันก็พอ
อยู่เหมือนคนบ้าเลยอะ เรียนมาทั้งเยอะอะไปถึงต่างประเทศ ทำไมมาทำอะไรแบบนี้อ่ะ ไม่เสียดายสิ่งที่เรียนมาเลยเหรอ
สิ่งที่เราเรียนมา มันก็อยู่กับเราตลอดไปนี่ มันก็ไม่ได้หายไปไหน ในตอนที่แย่แบบนี้ แค่เรารู้ว่าเราทำอะไรได้ดีเราก็ทำสิ่งนั้นให้ดีไปก่อน แค่ปรับตัวแล้วก็เอาตัวรอดไปกับมัน ก็น่าจะพอใจแล้วนี่ บรรยากาศดีเนาะ
อืม ลมเย็นเย็น It's so fresh.
ไปไปตามมาตามมา
Hey, hey, where are you going?
เนี่ย ไม่เห็นจะยากเลย ลองทำดู สอนไปเมื่อกี้ ตั้งใจขุดหน่อย เป็นไง อร่อยปะ
That's good.
วันนี้ทำงานเหนื่อยๆทั้งวัน เดี๋ยวพาไปดินเนอร์ที่สกายบาร์
Dinner?
สนใจดิ
จริงเหรอ Sky Bar.
จะไปไหนเนี่ย ทำไมแต่งตัวเต็มขนาดนี้เนี่ย
Why you dress up like this?
เอ้ย กินข้าวเอง ชิวๆ อะไรนะ ไม่ใช่แค่นี้หรอ
พูดอะไรต่อไปก็ได้แล้วก็มาพูดสามีที่ได้
ลบไปแล้ว
มันวนได้อยู่แล้วอังกฤษเนาะ
มั่วพี่ มึงอะมั่ว
ไม่เติมตลอด
มึงมั่วบทกูแล้วพี่ เอาไหมนะเลอะแล้วใช่ปะอ่ะยิ้มหัวเราะหัวเราะ นี่ snack เดี๋ยวจะทำให้กิน
กินได้เหรอ
ขอโทษ มันกลับ เนี่ย อันเนี้ยหมูชมวง อันเนี้ยเส้นปูผัดจัน เป็นอาหารพื้นถิ่นของคนจันทบุรีเลยนะ
โอ้
เมื่อกี้พูดว่าเส้นปูผัดจันทร์
เส้นปูผัดจัน
เส้นจันทร์ผัดปู เมื่อวานนะคะแม่หนูทำขนมเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้าดูอะเมื่อวานนะคะแม่หนูอบขนมเมื่อวานอีกแล้วโอ้ยเมื่อเช้าขอใหม่
ไม่ใช่